ครับวันนี้เรามาดูสวนมะพร้าวในแปลงผมนะครับ ซึ่งเป็นแปลงใหม่ที่ผมปลูกมาได้ประมาณเกือบเต็ม2 ปีแล้ว วันนี้เราจะมาดูต้นที่นะครับที่เห็นว่าติดอย่างสมบูรณ์เลยตั้งแต่ ลูกเริ่มติดตั้งแต่ทลายเล็ก วนรอบต้นนะตอนนี้มีจันเนี่ยติดเต็มรอบต้นไปหมดแล้ว อยากจะวันนี้มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งอยากจะมาแนะนำนะครับก็คือว่า ต้นที่ติดอย่างนี้ได้เนี่ยเห็นไหมทางเนี่ยโค้งโค้งโค้ง ลักษณะทางดีต้น เห็นไหม อ้วน อ้วนติดล่ำเลยนะฮะแล้วก็ ทางโค้งจันใหญ่เต็มต้นเลยจันแทงตลอดอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ เห็นไหมครับสิ่งที่ผม ที่ทำอยู่คือ ใบที่ติดอยู่กับลำต้นนะครับ เราจะไม่ดึงออกนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเป็นคำแนะนำนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วกันครับคือทางใบพวกนี้เนี่ย เราควรจะปล่อยไว้ไม่ควรดึงทิ้งนะครับ เมื่อต้นโตขึ้นแล้วเขาหลุดร่วงโดยธรรมชาติอันนั้นปล่อยโดยธรรมชาติแต่เราไม่ควรจะไปตัด หรือ ไปดึงทางใบที่แห้งทิ้งนะครับอันนี้เป็นหัวข้ออย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าจะทำให้ ต้นสูงเร็วนะครับ แล้วก็ ทางใบพวกนี้มีส่วนอย่างมากในการช่วย ลักษณะของพยุงในการรับ น้ำหนักของจันทร์ มะพร้าวที่ลูกโตขึ้นโตขึ้นจนมีน้ำหนักมากขึ้นฉะนั้นทางใบพวกนี้เนี่ย จะเป็นส่วนสำคัญในการรับน้ำหนักของทลายมะพร้าวลูกมะพร้าวและถ้าทางใบถูกดึงออก ถ้าทางใบล่างถูกดึงออกทางใบบนก็จะไม่มีตัวช่วยตัวยันไว้ก็จะทำให้ทางใบบนก็หลุดไปด้วย นี่คือความสำคัญนะครับทางใบล่างเราจึงต้องรักษาไว้เพื่อพยุงทางใบบนเพราะเขามีส่วนสัมพันธ์กันครับ ก็ฝากให้ดูนะครับต้นที่ดีที่สวยงาม ติดต้นติดลูกแต่ต้นเล็กๆแบบตั้งแต่ต้นยังเล็กๆฮะลำต้นอ้วนถูกลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย หัวใจอย่างหนึ่งที่เป็นคำแนะนำแล้วกันนะไม่ใช่ข้อบังคับนะผมก็ปลูกพร้าวมาหลายรุ่นแล้วก็เป็นข้อคิดเห็นให้เป็นความรู้เป็นประสบการณ์เล่าสู่กันฟังว่า ทางมะพร้าวที่ปล่อยเนี้ยควรจะปล่อยแห้งคาต้นไม่ควรดึงทิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งมานำมาฝากกันครับ ขอบคุณมากครับฝาก เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางโซเชียลของเราต่างๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ